โอ้โห ดู อุ้มแบบจุใจเลยครับ อ่าขับรถพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับผมถ้าใจร้อนนี่ไม่ได้นะ บอกเลยว่าคนเลี้ยงนี่เหนื่อยแน่นอน <laughs> อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ครับผม อยู่กับช่องที่เด็ดเมืองไทยครับวันนี้พามาดู รถอัดฟางแบบต้นฉบับ อ่าตีนตะขาบ ราคาไม่ถึงล้านครับผม อันนี้เจ้าของรถซื้อมือสองมานะได้ข่าว ต้องใจเย็นๆครับคนขับ เริ่มแล้วครับแถวพิจิตรเกี่ยวข้าวก็เริ่มอัดฟางตามตูดเลยครับ ส่วนมากที่เห็นแถวนี้ก็จะเป็นแบบรถไถลากนะครับผม อื้ออะไรอ่ะ ที่จะเอาลงกันเหรอ ดูครับเร่งเครื่องเบาๆนี่แรงมาก นี่ ว้าสุดยอดเลยครับ ก็น่าจะเอาลงก่อนหรือเปล่า ดูหนวดกุ้งครับ คอก็เป็นเหล็กฉากเลยนะ เชื่อมติดกับท่อ กับโซ่ครับ
อ่าอันนั้นเดี๋ยวค่อยเอาไปส่งพ่ออัดอันนี้กองลงกองก่อน
กองตรงไหนดูกองก่อน กองไม่แข็งแล้วอ่ะ
ดูตอนเอาลงนี้เขาลงยังไง พูดลงแล้วครับ นี่เอาลงอย่างนี้เลย นี่ถ้ามัดไม่แน่นนี่มีแตกนะครับโยนแบบนี้บอกเลย ปึ๊บอืม
ไกลตัว
ฮะ เฮ้อ ดูเสียงเครื่องนี่เพราะมากเลยนะ เป็นน่าจะเป็นเครื่องของมิตซูครับ อันนี้เขาจะกองไว้แบบนี้ ไม่แม่นตื่นเช้ามาฟางหาย ช่วงนี้ขโมยค่อนข้างจะระบาดหนักครับถ้าโซนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำหรือว่าอะไรต่างๆครับหาย อืมโอเคจะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ